สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอแล็บที่ สี่ การสร้าง แก้ไข และการจัดการป้ายข้อมูลค่ะ ลำดับแรกเปิดข้อมูล ArcMap จากนั้นเลือกข้อมูลที่เราบันทึกไว้ ทำการลากข้อมูลค่ะ อำเภอ ถนน และก็หมู่บ้านค่ะ จากนั้นไปที่กล่องเครื่องมือ Labeling คลิกที่คำสั่ง Label Manager ก็จะขึ้นกล่อง Label Manager ขึ้นมา จากนั้นคลิกตรงคำว่า Village Default ทำการเปลี่ยนตัวหนังสือ ขนาดตัวอักษร รูปแบบการจัดวาง จากนั้นกด Apply ต่อไปเป็น Tran ทำเช่นเดียวกับ Village ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการจัดวาง กด Apply ต่อไปเป็นข้อมูลของอำเภอ กดโอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการจัดเรียงตำแหน่งป้ายชื่อ ตามความเหมาะสม และการให้น้ำหนักป้ายชื่อข้อมูล ไปที่กล่องเครื่องมือ Labeling เลือกคำสั่ง Label Weighting Ranking เลือกน้ำหนักข้อมูล จากนั้นกดโอเค ต่อไปเป็นการให้ลำดับความสำคัญ ไปที่กล่องเครื่องมือ Labeling คลิกคำว่า Label Priority Ranking กดตามใจชอบเลยค่ะ ตามลำดับข้อมูลที่เราต้องการ จากนั้นกดโอเค ต่อไปเป็นการล็อก Label ถ้าเกิดกดหนึ่งครั้งก็คือเราไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ หากต้องการแก้ไขข้อมูลให้กดล็อก Label อีกครั้ง มันก็จะสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ ต่อไปเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร คลิกที่แท็บเครื่องมือ Drawing ไปที่คำสั่ง Label จากนั้นกดอำเภอที่เราต้องการเปลี่ยนขนาด รูปแบบตัวหนังสือ สีได้ ต่อไปเป็นการสร้าง Label Annotation ค่ะ คลิกขวาที่อำเภอ คลิกตรงคำว่า Label Feature จากนั้นคลิกขวาอีกรอบ ใช้คำสั่ง Convert Label to Annotation ค่ะ ก็ขึ้นหน้าต่าง Convert Label to Annotation อันแรก Store Annotation ติ๊กคำว่า In a Database อันที่สอง Clear Annotation for all Future จากนั้นคลิกตรงที่เราต้องการเซฟข้อมูลไว้ค่ะ Convert ก็จะขึ้น Annotation ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ คลิก Annotation แล้วใช้คำสั่ง Editor กด Start Editing ก็จะขึ้น Annotation ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ คลิก กดโอเค ก็จะขึ้นกล่องหน้าต่าง ด้านข้าง Catalog Clear Future จากนั้น คลิกคำว่า Edit Annotation Tool เลือกอำเภอที่เราต้องการแก้ไข ก็จะขึ้นอำเภอ เราสามารถแก้ไขสีขนาดตัวหนังสือได้ค่ะ แล้วก็กด Apply เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้คือการสร้างแก้ไข และการจัดการป้ายข้อมูลค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ